ได้ใครไม่มาก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เสงี่ยมถึงเวลาแม่เสงี่ยมก็จะไป พักผ่อนเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟัง สวัสดี
การทำคลิปนี่เราก็ไม่ใช่ว่ามันจะยากเกินไปไม่จะก็ไม่ง่ายจะเกินไปเนาะการความพยายามที่ไหนก็สำเร็จ เป้าไว้ว่าเราจะพูดอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงแต่ถ้ามีเพื่อนเข้ามาเยอะ เราก็จะพูดไป มาส่งกำลังใจคุณละอองเลิศนะคะ คุณเจ๊ดวงกำลังรับชมอยู่นะคะ ขอบคุณที่แวะมา ให้กำลังใจส่งกำลังใจนะคะ
เหมือนเดิมตอนที่เราสะสมนาทีอยู่เนาะก็ไลฟ์สด แต่พอเราจบ60,000 นาทีแล้วเราก็ยังมาเปิดค่าการมองเห็น
บางคนก็ไม่ไหวก็หยุดก็มีบางคนก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก่อนดู ไม่ถึง <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะท่านผู้ชมจ๋าเพราะฉะนั้นท่านแม่เงียมก็จะ พูดให้ได้ครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อจะเป็นเวลาที่เราตั้ง มีคนเข้ามาคนไม่เข้ามาเราก็ ไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ไม่มีเพื่อนเข้ามาเยอะนะคะมี3คนก็ กล่าวคำว่าสวัสดีนะคะทุกท่านทุกคนขอลงในนะคะคุณจำเรียง วันนี้ได้อะไรนะ3พูดคุย เรียนรายงานตัวยืนยันตัวกับ AI นะคะ
มายังไง แม่เสงี่ยมก็อยู่ เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะส่งคลิปสม่ำเสมอเหมือนเดิมนะคะเหมือนที่ ยังจ้าเอานุ่นคุณแม่นึกว่าผ่านแล้วเนาะคุณแม่นึกว่าผ่านแล้วนึก เห็น
ไป นี่แม่เสงี่ยม คุณแม่เสงี่ยมก็ไป นู่นก็เพิ่ง
แม่เดือนคนเก่าของเรานี่เองเนาะจำเรียงมา นามจำเรียงผ่านแล้วใช่ไหม
ถ้าเราค่อยเป็นค่อยไปเราก็ไม่ต้องซีเรียส แต่ถ้าเราอยากจบเร็วนั่นก็คือ
เหมือนเดิมตอนที่เราสะสมนาทีอยู่เนาะก็ไลฟ์สด แต่พอเราจบ60,000 นาทีแล้วเราก็ยังมาเปิดค่าการมองที่ AI สวัสดีชาว Facebook สวัสดี ชาวเรียวสวัสดีชาวครีเอเตอร์สวัสดีพี่ๆน้องๆ พูดเรื่องที่มีความรู้เกี่ยวกับการทำคลิปหรือว่า แชร์ประสบการณ์ที่เคย
โพสต์คลิปอยู่สม่ำเสมอกับการทำงานของเราการสร้างรายได้เราจะต้องโพสต์คลิป อยู่สม่ำเสมอเหมือนเดิมนะคะถึงไปก็จะผ่านเองนะคะ สำหรับวันนี้
ผสาน ทั้งคลิปเรียวคลิปสตอรี่นะคะทั้งคลิปถ่ายทอดสดประมาณนี้เนาะ กับคุยวันนี้ก็คิดว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่ ได้เป็นกำลังใจให้กันและกันเพื่อนฝูงสำหรับเพื่อนๆนะคะ เราก็จะได้พูดคุยกันอยู่ตลอดเวลา
ก่อนว่ามันจะไปถึงไหนหรืออย่างไร
ทุกวันนะคะวันนี้ก็ เป็นเวลาเดิมมาพูด ได้เป็นกำลังใจให้กันและกันเพื่อนฝูงสำหรับเพื่อนๆนะคะ เราก็จะได้พูดคุยกันอยู่ตลอดเวลา
มาส่งกำลังใจคุณละอองเลิศนะคะ คุณเจ๊ดวงกำลังรับชมอยู่นะคะ กำลังรับชมอยู่นะคุณเจ๊ดวงปลาเผาเนาะ วันนี้ก็ยังมีขยับนิดนึงนะคะ มีขยับนิดนึงแต่ไม่มากนะคะก็ยังดี การ
ปรับใช้ได้แล้วก็ มาบอกต่อ นี่คือความหมายที่เรามามีแล้วทำแล้ว มาเล่าให้ผู้ ทำใหม่คนใหม่ฟังนะคะว่า พูดเรื่องที่มีความรู้เกี่ยวกับการทำคลิปหรือว่า แชร์ประสบการณ์ที่เคย
แชร์อัปเดตและ เริ่มสนทนากับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ creator ด้วยกันนะคะ เพิ่มเวลาเท่านั้นเอง แต่ว่าเรามีงานทำอยู่ ก็ถือว่าเราเอางานหลักของเรานี่แหละเป็นที่หนึ่งมาเลยได้รายงานทำมาหากินเราอยู่แล้ว ก็ดีที่สุดแล้วนะคะ สำหรับงานเสริมนั่นก็
ได้เป็นกำลังใจให้กันและกันเพื่อนฝูงสำหรับเพื่อนๆนะคะ เราก็จะได้พูดคุยกันอยู่ตลอดเวลา
ไหนที่เรายังไม่ได้แต่เราไขว่คว้าอยู่เราก็อาจจะได้ไม่เท่า ที่เหมือนกับเราทำงานได้ ถ้าเราค่อยเป็นค่อยไปเราก็ไม่ต้องซีเรียส แต่ถ้าเราอยากจบเร็วนั้นก็คือ การเผยแพร่ ที่ดีที่สุดแสดงความคิดเห็นต่อเนื้อหามองไลฟ์นี่แหละเลยเปิดค่าการมองเห็น รายงานตัวกับ AI นะคะ รายงานตัวกับ AI
พูดมาคุยแค่ประสบการณ์คุยกันสัพเพเหระก็ได้ นะคะมาคุยกันก็ มันไม่ ยังไม่ชัดเจนในการที่จะเดินนะคะเดินการทำงานการทำมายังไง แม่เสงี่ยมก็อยู่ เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะส่งคลิปสม่ำเสมอเหมือนเดิมนะคะเหมือนที่จะผ่านแล้ว ผ่านแล้วใช่ไหมจำเรียง หรือว่า
นี่คือวันที่เท่าไหร่นะ ที่18หรือ17 17หรือ18ก็มานี่ก็จะว่ามันดึกเนาะอาจจะว่ามันดึกเอาละค่ะไม่มี คนเข้ามาอีกแม่เสงี่ยมก็จะขอ ยุติลงจุดหนึ่งนะ 2นะคะ มาส่งกำลังใจคุณละอองเลิศนะคะ คุณเจ๊ดวงกำลังรับชมอยู่นะคะ ครีเอเตอร์ด้วยกันอยู่เป็นประจำ แสดงการสนับสนุนและสร้าง community เพื่อที่จะเรา
ทุกวันนะคะวันนี้ก็ เป็นเวลาเดิมมาพูดทุกวันนะคะวันนี้ก็ เป็นเวลาเดิมมาพูด
การเผยแพร่ ที่ดีที่สุดแสดงความคิดเห็นต่อเนื้อหา
จำเรียงเนาะเป็นยังไงบ้างเนาะจำเรียงนะ จำเรียงนี่
ผ่านไปนานแล้วใช่ไหมตั้งค่าเรียบร้อยแล้วเนาะ ลื่นไหลดีไหมคะลื่นไหลดีไหม มีอะไรก็มาคุยกัน นาทีครบหรือยังคะปรับใช้ แก้ไขปรับใช้ใช้ได้แล้วก็บอกต่อเล่าต่อนั่นเองความหมายที่มาพูดคุยกันนะคะ
สร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกันอยู่บ่อยๆก็จะ เราก็จะ ถูกดันมาพบเจอกันอยู่บ่อยๆนะคะได้เราก็มาสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าคนเก่าหรือคนใหม่เนาะก็ต้องสร้างปฏิสัมพันธ์อยู่เสมอ
นะคะ อันอื่นก็เป็นเสริมเสริมนี่จะไปถึงไหนเมื่อไหร่ก็เอาว่ากันไปอีกทีนึง เนาะ มันไม่เป็นค่อยไปไม่เป็นอะไร ก็เราก็ ไลฟ์ไปด้วยไลฟ์ไปด้วยก็ทำคลิปไปด้วยเนาะ บางคนก็ไม่ได้ไลฟ์ก็ดีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณละอองเลิศ มาส่งกำลังใจ คุณละอองเลิศมาส่งกำลังใจนะคะ บอกนะคะ คุณละอองเลิศเป็นยังไง
ยังจ้า เอานุ่นคุณแม่นึกว่าผ่านแล้วเนาะคุณแม่นึกว่าผ่านแล้วนึก เห็น
ยังไม่เข้ามา เพราะว่าจะดึกแล้วนะ ก็ขอสวัสดีขอบคุณค่ะทุกคนค่ำคืนนี้นะคะได้หรือไม่ได้นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรามีงานทำประจำอยู่แล้วก็ถือว่าโอเคมากๆ มีรายได้ การเผยแพร่ ที่ดีที่สุดแสดงความคิดเห็นต่อเนื้อหา ก็มานี่ก็จะว่ามันดึกเนาะอาจจะว่ามันดึกเอาละค่ะ ไม่มีคนเข้ามาอีกแม่เสงี่ยมก็